นี่เลยครับมาถึงคู่3วันนี้นะครับชกในพิกัดน้ำหนัก130 ปอนด์นะครับ130 ปอนด์ ฝ่ายแดงก็คือเพชรชลธารนะครับกอดีศักดิ์น้ำเงินโอเล่นะครับ รักไกรเดชา
เครื่องดื่มสมโอทีดีเพราะมีซิงค์อัลแคนาทีนและสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทขอบคุณ All New Mitsubishi Triton Mitsubishi Xpander คุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดนะครับขอขอบพระคุณครับ
โอ้ย
คุณอ๊อ
โอ้โหเมื่อสักครู่นี่ทำท่าจะหวดก้านคอครับแม่แต่ว่ายังโดนไม่เต็มวงสวิงนะครับของเพชรชลธาร มาลุยกันต่อครับเพชรชลธารกับโอเล่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วยกนี้ยก3เป็นยกที่โอเล่ชนะน็อกมารวด3ไฟต์ด้วยครับ
อ้าวมาลุ้นเลย ฝ่ายแดงเพชรชลธารเอ้าตีไป ล็อกไว้เพชรชลธารตีเข่าขวามาตีมาโอเล่ตีด้วย เอ้าซ้ายไปโอเล่เอ้าขวามาเอาเพชรชลธาร
แต่ว่าเพชรชลธารนี่แกก็ไว้ใจได้เหนียวหนึบเหนียวหนึบ5 ยกโอ้โหแต่ว่าตุยทองอย่างเดียวเลยคุณออส
เหมือนไม่อยากจะมียกหน้าทั้งคู่เหมือนจะอยากจะจบยกนี้เลยครับ
โอ้โหใส่กัน นี่แหละแลบเลยไฟแลบเลยนะครับเสียโบทณัฐเดชนี่ออกมวยอย่างนี้มานี่แฟนซิซ่าตลอดเอา โอเล่น้ำเงินฝ่ายแดงเพชรชลธารใครนกใครไม่ยมก คำถามซ้ายไปโอเล่ มาเอาขวาอีกทีหนึ่ง มาตัดล่างโอ้โหอย่าก้มนะอย่าก้มนะโอเล่อย่าก้มนะ เขย่าเขย่าเขย่า
โอ้โห นี่ครับ
ตามกันต่อนะครับคู่รองในศึกมวยมันวันศุกร์ของเราครับมุมแดงนี่เพชรชลธารกอดิศักดิ์นะครับส่วนน้ำเงินโอเล่รักไกรเดชา130ยกนี้ยก4ยังเดินหาเรื่องน้องเหมือนเดิมนะครับเพชรชลธารโอ้โหคู่นี้นี่ซัดกันแบบเหมือนโกรธกันมาครับน้าหมิง
มาแฟนๆไม่คาดคิดเลยครับว่าจะมาออกแบบนี้ครับโอ้โหดูว่าวันนี้รุ่นน้องครับโอ้โห มวยกำลังสดกำลังห้าวว่าแต่ว่าเพชรชลธารแกก็ประเภท5 ยกแม่5 ยกตื้อไม่เลิกทะเลาะไม่เลิกครับ แม่แฟนๆหลายท่านบอกปกติฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมา3 ยกตลอดเจอเลข4เลข5จะเป็นยังไงโอ้โหแต่ยังยืนระยะได้คุณน็อต
ดูว่าระบบหายใจก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับสำหรับโอเล่แล้วมายกนี้ได้ดูทรงแล้วก็เนี่ยครับตีหัวเข้าบ้านแล้วครับคือไม่เปิดหน้าแรกมั่วซั่วแล้วครับ
แม่ดูดิออกลีลาชกสวยเลยนะครับ โอ้ นี่แหละ
9652824 ขอขอบพระคุณครับ
เอาสาวกำปั้นแล้วครับทางด้านเพชรชลธารครับ ไป ช้านิดเดียวก็ไม่ได้ครับโอเล่นี่โอ้โหวันนี้โชว์เลยนะครับทั้งนอกทั้งในเป็นมวยที่ดูแล้วชกยากอะครับระบบการป้องกันตัวดูครับแล้วหลังไม่ยอมพิงเชือกเลยครับน้าหมิง
แม่ ชื่อโอเล่นี่ต้องฉลาดทุกตัวนะครับ คราวที่แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งโอเล่เกียรติวันเวเนี่ยตัวนั้นน่ะของใหม่เมืองพร แม่สายตาดี รายนี้นะครับโอเล่อ้าว อีกคนหนึ่งรุ่นใหม่ๆ ในสายของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโมชั่นนะครับ เนี่ย มา โอ้แทงก่อนเลยนะครับ เข้ามาก็ถูกก่อนเลยเพชรชลธาร โอเล่ตั้งรับ แล้วก็สุดท้ายน้ำเงินนะครับโอเล่นะครับ รักไกรเดชาเป็นฝ่ายชนะนะ เป็นฝ่ายชนะไปแบบลอยลำเลย